สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาโชว์ข้อมูลนะของราคาของตัว Bitcoin นะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะว่าพฤติกรรมราคาของตัว Bitcoin เป็นยังไงนะเผื่อเป็นข้อมูลให้กับสายโฮนะว่าพิจารณานะครับว่าจุดนี้เป็นจุดเหมาะสมที่จะเข้าหรือเปล่านะแต่คงแต่ถ้าจะเข้านั้นเนี่ยก็คงเป็นการเข้าแบบ ดี ซี เอ เข้าไปนะไม่ใช่ all in เข้าไปนะก็เป็นข้อมูลที่เอามาแชร์กันนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ อันนี้เป็นกราฟราคาของตัว Bitcoin นะตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ นะจนถึงปัจจุบันนะผมจะโชว์ข้อมูลกราฟราคาของ Bitcoin พอตกับตัวเส้น ห้าสิบ moving average แล้วก็ หนึ่งร้อย moving average แล้วก็ สองร้อย moving average ครับใน time frame ที่เป็น time frame weekly นะหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งเทียนนั้นเนี่ย เท่ากับหนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่าทุกๆครั้งนะที่ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยทะลุต่ำลงมานะต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ moving average นะต่ำกว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average นะเส้นสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็ต่ำลงมากว่าเส้น สองร้อย moving average นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เป็น bear market นะสังเกตว่าตอนนี้นั้นเนี่ยเราก็อยู่ในโซนตรงนี้อยู่นะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะก็คือช่วงโควิดนะช่วงนี้นะก็คือราคา Bitcoin ทะลุเส้นสีน้ำเงินนะห้าสิบ moving average แล้วก็ทะลุเส้นสีขาวลงมาด้วยนะตัวหนึ่งร้อย moving average นะครับแล้วก็ทะลุเส้นสีแดงลงมาด้วยนะครับแล้วก็มีช่วงนี้นะครับช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด นะก็ทะลุเส้นสีน้ำเงินลงมานะครับทะลุเส้นสีขาวลงมานะครับทะลุจนมาถึงเส้นสองร้อย moving average นะนี่ก็เป็นช่วง bear market นะครับแล้วก็ อีกช่วงหนึ่งนะก็จะเป็นช่วงประมาณปี สองพันสิบสี่ นะที่ทะลุเส้นสีน้ำเงินลงมาทะลุเส้นสีขาวลงมาทะลุจนมาถึงเส้นสีแดงลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วง bear market นะช่วงนี้เองนะเนี่ยเราก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนกันนะที่ ก็ทะลุลงมานะทั้งสามเส้นเลยนะผมจะลองเอาตัวเส้น ตัว ห้าสิบ moving average ออกไปนะครับแล้วก็เส้น สองร้อย moving average ออกไปนะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่า ทุกๆครั้งนะที่ตัวราคา Bitcoin นั้นอยู่ในโซนที่ต่ำกว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโซนที่เรียกว่าอยู่ในจุดต่ำสุดเหมือนกันนะช่วงนี้นะครับอย่างช่วงนี้ก็คือช่วง เดือนตั้งแต่ช่วงประมาณเดือน December ปี สองพันสิบสี่นะไปจนถึง เดือน November ปี สองพันสิบห้านะจะสังเกตเห็นราคา Bitcoin ก็ย่อต่ำลงมาเนี่ยย่อต่ำลงมานะวิ่งขึ้นไปนะย่อต่ำลงมาวิ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อต่ำลงมาอีกนะก่อนที่จะทะลุกลับขึ้นไปนะแล้วก็ช่วงนี้นะช่วงประมาณเดือน November ปี สองพันสิบแปด นะอันนี้ก็ย่อต่ำลงมากว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average นะแล้วก็ sideway อยู่ช่วงหนึ่งนะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปช่วงนี้เองนะเราก็อยู่ต่ำกว่าเส้นหนึ่งร้อย moving average เหมือนกันนะแล้วก็ช่วงนี้นะช่วงโควิด แรกๆนะปี สองพันยี่สิบ นะก็อยู่ต่ำกว่าช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นช่วงหนึ่งนะที่แสดงให้เห็นว่าเป็นจุดที่อยู่ในโซนที่อยู่ในโซนที่ต่ำอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดวัดตรงนี้นะก็อยู่ใต้โซนนี้เนี่ยประมาณเกือบหนึ่งปีนะสามร้อยห้าสิบวันนะครับ ในช่วงที่จะต่ำกว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average นะในช่วง เดือน ก็ตั้งแต่เดือน December ปี สองพันสิบสี่ นะก็จากหลังจากนั้นเนี่ยก็ประมาณปีหนึ่งนะกว่าที่จะทะลุขึ้นไปนะใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบสี่ วันนะเกือบปีหนึ่งนะแล้วก็ช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งนะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อย กว่าวันนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ นะช่วงนั้นก็อยู่ต่ำกว่าเส้นนี้ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับแล้วก็ทะลุกลับขึ้นไปนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราอยู่ต่ำกว่าเส้นนี้นั้นเนี่ยมาแล้วนะประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยวันนะหนึ่งร้อยห้าวันนะครับ ก็ต้องลองดูว่าจะมี time frame ที่ยาวไปกว่านี้เหมือนช่วงปี สองพันสิบห้า หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเหมือนช่วงปี สองพันสิบเก้า นะที่อยู่ตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด วันก่อนที่จะเด้งกลับทะลุขึ้นไป เด้งกลับทะลุเส้น หนึ่งร้อย moving average ขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองวัดดูว่าในแต่ละช่วงที่ต่ำกว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average นั้นเนี่ยมันต่ำลงไปย่อต่ำลงไปต่ำสุดเท่าไหร่นะจากตรงนี้อย่างช่วงปี สองพันสิบสี่ นั้นเนี่ยก็ย่อจากเส้น หนึ่งร้อย moving average ลงไปประมาณ เกือบหกเกือบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วช่วงนี้เองนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาต่ำสุดนั้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ช่วงเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ ย่อต่ำลงมาประมาณ เอ่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ย่อในอดีตที่ผ่านมานะที่ย่อต่ำลงมากว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average นะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูช่วงนี้ก็ย่อต่ำลงมาแล้วประมาณต่ำสุดแล้วประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบ กับข้อมูลในอดีตตรงนี้นั้นเนี่ยก็ ประเมินได้ว่านะจุดที่เราอยู่ตอนนี้นั้นนั้นเนี่ยเราอาจจะผ่านจุดที่ต่ำสุดมาแล้วนะถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะแต่อันนี้ก็เป็นเทียบกับข้อมูลในอดีตนะข้อมูลในอดีตก็ไม่ได้การันตีอนาคตเสมอไปว่าจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะต้องลองดูกันลองดูข้อมูลกันต่อไปนะแต่ว่าถ้ามองในแง่ เอ่อ time frame กว้างๆนั้นเนี่ยก็จะสังเกตว่าโซนที่อยู่ต่ำกว่าเส้น หนึ่งร้อย moving average นะครับ เอ่อแล้วก็ต่ำลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั้นเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ เอ่ออาจจะเหมาะแก่การเก็บของเหมือนกันนะอาจจะเหมาะแก่การ ดี ซี เอ หรือว่าการเข้าไปซื้อตรงนี้นะสำหรับสายโฮนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะถือยาวนะ นะนี่ก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะลองมาแชร์ให้ดูนะสำหรับตัวพฤติกรรมราคาของตัว <coughs> Bitcoin นะส่วนข้อมูลภาพกว้างนะตัว Bitcoin เอ่อในรอบวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ช่วงมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ออกมานะแล้วก็อีเวนต์ถัดไปนั้นเนี่ยก็จะมีตัวอีเวนต์หนึ่งนะก็คือ Jackson Hole Economic Meeting นะซึ่งประธานเฟดโจโรมพาวนั้นเนี่ยก็จะออกมาแสดง วิสัยทัศน์นโยบายทางการเงินด้วยเหมือนกันนะก็น่าจะมีผลกับตลาดช่วงนี้เหมือนกันนะแล้วก็ช่วงประมาณวันที่วันที่ สิบสาม เดือนกันยาก็จะมีการประกาศเงินเฟ้อออกมาด้วยนะแล้วก็ตัว Ethereum ก็จะมีอีเวนต์ The Merge นะครับ แล้วก็ไปยาวไปจนถึงเดือน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยานะก็จะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะอีกครั้งหนึ่งนะในช่วงนั้นนะอันนี้ก็ต้องเป็นน่าจะเป็นอีเวนต์สำคัญนะที่ต้องจับตามองนะที่จะอาจจะมีผล ต่อความผันผวนกับตลาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในช่วง วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นราคา Bitcoin ย่อนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสินเงินนั้นเนี่ยก็ไหลเข้าไปที่ไปหลบภัยนะที่ดอลลาร์นะจะสังเกตว่าตัวดัชนีตัว ดี เอ็กซ์ วาย นั้นเนี่ยค่าเงินดอลลาร์นั้นเนี่ยก็แข็งค่าขึ้นนะครับ ในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยขึ้นไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับสกุลเงิน ที่เป็น World Reserve Currency ต่างๆนะครับเงินยูโรเงินเยนของญี่ปุ่นนะเทียบกับสกุลเงินเหล่านั้นเนี่ยเงินดอลลาร์พุ่งขึ้นไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลภาพใหญ่นะที่อยากจะเอามาแชร์ให้ดูนะส่วนค่า Fear and Greed Index นะก็ย่อต่ำลงมานะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วเทียบกับเมื่อวานนะครับแล้วก็ เทียบกับเมื่อวานนั้นอยู่ที่ สามสิบสามนะวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ก็ย่อต่ำลงมาค่อนมาทางเอ่อเกือบจะมาทาง Extreme Fear แล้วนะสำหรับค่า Fear and Greed Index นะครับแล้วก็อันนี้กลับมาดูนิดนึงนะที่ราคา ที่ราคา Bitcoin ถ้าเกิดอยู่ที่เส้นตัว หนึ่งร้อย moving average นั้นเนี่ยราคา Bitcoin ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะถ้าเกิดจะสามารถที่ทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะก็ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ ห่างจากค่าตัวเส้น หนึ่งร้อย moving average นั้นเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะต้องขึ้นไปจากนี้ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะไปแตะที่ประมาณเส้น หนึ่งร้อย moving average ได้นะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะสั้นๆที่อยากจะเอามาแชร์วันนี้นะก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ ก็วันนี้คงมีคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์สั้นๆเท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมไป ร่วมกลุ่มนะตัว Telegram นะครับใครมีข้อมูลอะไรในตลาดคริปโตนั้นเนี่ยหรือว่าทาง Macro Economic นั้นเนี่ยก็สามารถเอาข้อมูลเข้าไปแชร์ในกลุ่ม Telegram ได้นะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์ตัวนี้ครับสวัสดีครับ